ครับก็จากจุดนี้นะครับ ไปกระเปอนะครับเหลืออีกแค่ 41 กิโลนะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ จุดนี้จะเป็นโค้งนะครับนี่ เป็นโค้ง เส้นทางก็จะเป็น ภูเขานะครับ สวนยางสวนปาล์มนะครับ สวนผลไม้ นะครับ ผลไม้มังคุดทุเรียนนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ
เก็บไว้เป็นน้ำมงคลได้นะครับ